ผมประมวล เอมเปียครับหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินนะครับทำงานการเมืองมา30 กว่าปีนะครับความสุขของผมเนี่ย คือได้เห็นประชาชนเนี่ยมีรอยยิ้มนะครับมีกินอิ่มนอนอุ่นเวลาไปทำงานกลับมาบ้านแล้วนะมาอยู่ครอบครัวยังอบอุ่นนะครับมีรายได้ยังพอเพียงนะครับประชาชนคือหัวใจของเรานะครับเพราะประชาชนคือหัวใจของพรรคเพื่อแผ่นดิน เวลาประชาชนมีความทุกข์ร้อนเนี่ยเราก็มีความทุกข์ร้อนไปด้วยนะครับถ้าประชาชนมีความสุขเนี่ยเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ด้วยความห่วงใยจากพวกเรานะครับพรรคเพื่อแผ่นดินเนี่ย รู้ว่าปัญหาโควิดมาเราไปแจกทั้งแมสแอลกอฮอล์ไปพ่นยาให้กับพี่น้องประชาชนมาก็ 6-7 เดือนกันไปแล้วนะครับบอกตรงเพราะด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับประชาชนเนี่ยยังต้องการวัคซีนอีกมากมายเนี่ย ในเมื่อวัคซีนไม่เพียงพอเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคืออยากจะฝากให้ไปถึงพี่น้องประชาชนว่าให้ช่วยเหลือตัวเองก่อนโดยป้องกันตัวเองนะครับโดยใส่แมสใช้แอลกอฮอล์เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยนะผมเองผมอยากจะเห็นประชาชนนะ มีความสุขนะครับอยากจะช่วยเหลือประชาชนที่ต้องยืนอยู่แบบนี้นะครับเพราะสักวันหนึ่งผมก็คิดว่าพรรคเพื่อแผ่นดินคงมีโอกาสได้ไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณครับ
วันนี้จอยนะคะในนามของตัวแทนพรรคเพื่อแผ่นดิน เห็นความหวังจากสายตาของทุกๆท่านที่เราได้เจอค่ะเขามีความรู้สึกว่าเขามีความหวังอีกครั้งหนึ่งกับประเทศนี้ เรามีความรู้สึกว่าเรามีกำลังใจและมีพลังไม่เหนื่อยเลย มันมีแรงที่จะทำได้อีกเยอะนะคะ วันนี้มันเป็นแค่การเริ่มต้น แล้วก็พลังและแรงกายแรงใจมันจะไม่มีวันหมด ถ้าเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครนะคะทำเพื่ออะไร วันนี้มันถึงเวลาของเราทุกคนแล้วนะคะ ที่จะต้องร่วมมือกันนะคะ เราทุกคนนะคะพรรคเพื่อแผ่นดินและพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ จะร่วมก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ
พรรคเพื่อแผ่นดินยินดีนะครับ จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันครับ
ขอให้พี่น้องพยายามช่วยเหลือตัวเองนะครับให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับอยู่ที่พี่น้องต้องร่วมมือกันนะช่วยกันป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ